เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สืบนครบาลร่วมอย.บุกตรวจค้นโกดังย่านท่าข้าม นำหมายค้นศาลอาญาธนบุรีที่ สามร้อยเก้าสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด เข้าตรวจค้นอาคารแห่งหนึ่ง ถนนอนามัยงามเจริญแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร จับกุมนางชุติมาห่วงอายุ หกสิบ ปีที่อยู่ หนึ่งสี่ห้าหก ซอยบางนา ตราดแขวงบางนาเหนือเขตบางนากรุงเทพมหานคร เจ้าของพร้อมของกลางยาช่วยการนอนหลับยาละลายเสมหะวิตามินอาหารเสริมสมุนไพรฆ่าเชื้อรา เครื่องสำอางเครื่องวัดความดันที่ไม่ได้มีการขึ้นทะเบียนตำรับไม่ได้แจ้งรายละเอียด หรือไม่ได้จดแจ้ง และไม่ได้รับอนุญาตให้จำหน่ายโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตวิทยุสื่อสารที่ไม่ได้รับอนุญาต โดยแบ่งเป็นความผิดตามพรบยาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ จำนวน สิบสาม รายการ สามสิบเอ็ด ชิ้นความผิดตามพรบเครื่องมือแพทย์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จำนวน หนึ่ง รายการ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ชิ้นความผิดตามพรบเครื่องสำอางพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน เจ็ดสิบห้า รายการ สี่ร้อยสี่สิบห้า ชิ้นความผิดตามพรบวิทยุคมนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด จำนวน แปด รายการ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ชิ้น และฐานความผิดอื่นๆ รวม หนึ่งร้อยเจ็ด รายการ หนึ่งพันสี่สิบ ชิ้น แจ้งข้อหาขายยาแผนปัจจุบัน โดยไม่ได้รับอนุญาตขายยาที่มิได้ขึ้นทะเบียนตำรับยาขายผลิตภัณฑ์สมุนไพร โดยไม่ได้รับใบอนุญาตขายผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับไม่ได้แจ้งรายละเอียด หรือไม่ได้จดแจ้งแล้วแต่กรณี กรณีการแสดงฉลากไม่ถูกต้องเช่น ไม่แสดงฉลากภาษาไทย ไม่แสดงเลขสารบบอาหารเป็นต้น จัดเป็นการกระทำฝ่าฝืนมาตรา หก วรรค สิบ ตามพรบอาหารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ขาย เครื่องสำอางที่ไม่ได้จดแจ้งฝ่าฝืนขายเครื่องสำอางที่ไม่มีฉลากภาษาไทยขายเครื่องมือแพทย์ที่ไม่ได้รับใบอนุญาต หรือไม่ได้รับใบแจ้งรายการละเอียดทำมีใช้นำเข้านำออกหรือค้า ซึ่งเครื่องวิทยุคมนาคม โดยไม่ได้รับใบอนุญาตจากเจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาต สืบเนื่องจากตามนโยบายของพลตำรวจโท ทิติแสงสว่างให้ปราบปรามผู้ลักลอบขายสินค้าประเภทยาและเครื่อง มือแพทย์ผิดกฎหมายเป็นมาตรการเชิงรุกเพื่อป้องกันความเสียหายต่อสุขภาพของประชาชนชุดสืบสวนทราบว่ามีการขายสินค้าประเภทยา และเครื่องมือแพทย์ผิดกฎหมาย โดยไม่มีฉลากภาษาไทยเป็นสินค้าที่มีแหล่งกำเนิดจากต่างประเทศเข้ามาในราชอาณาจักร โดยไม่ปรากฏเครื่องหมายสำนักงาน คณะกรรมการอาหารและยา โดยมีการขายสินค้าลงในแพลตฟอร์มขายสินค้าออนไลน์รวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจศาลอาญาธนบุรีขอหมายค้น ด้านพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวว่า ขอแจ้งเตือนให้ระวังการซื้อสินค้าประเภทยาผ่านทางช่องทางออนไลน์ควรใช้ความระมัดระวังในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารควรใช้วิจารณญาณในการเลือกซื้ออย่าหลงเชื่อคำโฆษณาในผลการลดน้ำหนักที่รวดเร็วโดยให้ตรวจสอบทั้งเครื่องหมายอย.และเลขอย.
โดยการรับประทานยาที่ไม่ได้รับการจดแจ้งจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาอาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพ และอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ ดังนั้นทั้งนี้หากพบการโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพที่โอ้อวดเกินจริง หรือได้รับอันตรายจากการใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพให้แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ หรือแจ้งเบาะแสการกระทำความผิดมายังเพจ สืบนครบาล ไอ ดี เอ็ม บี ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้จะเป็นคดีที่มีความเสียหายไม่มาก แต่หากเป็นคดีที่ประชาชนเดือดร้อน เราทำทันทีตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก่อนนำผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสนท่าข้าม เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป